มื้อนี้บ่ายละก็ยังมีนกอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ายสองก็ยังมีนก ออกหากินอยู่เนาะค่ะ ปกติเช้าๆเนาะค่ะเพิ่นจั่งสิออกหากินเนี่ยค่ะ เพิ่นก็คอยโฉบกิน ปลาซิวเนาะค่ะเนาะ แถบนี้เป็น ลำสาขาออกจาก ทะเลปากอ่าวเนาะค่ะเนาะ โอ้ ว้ายเรือ โดยสารก็วิ่งผ่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ค่ะอยู่ เดี๋ยวยายสิลองซูมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นู่นล่ะจ้ะ อยู่ไกลจากยายไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะยายมายามใดยายก็ สิมาเก็บภาพ เรือเก็บภาพนกเนาะค่ะเนาะ โฉบเฉี่ยวหากินนู่นน่ะจ้ะ มื้อนี้ ยายมาบ่ายล่ะยายนึกว่าเพิ่น บ่มีให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะค่ะ โอ้เรือเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ วิ่งเนาะค่ะเนาะ ไอ้ ออกหาซื้อ สินค้าล่ะมั้งเนาะค่ะเพราะว่าบ้านมันก็อยู่ ติดคลองเนาะค่ะ เพิ่นก็สะโอ้โฮฝูงใหญ่เลยค่ะ บินมาไกลไกลยายเนาะค่ะเนาะพู้นน่ะ พู้นน่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อโอ้ตกเย็นนี่ก็มีหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ายสองบ่ายสามแล้วยายนึกว่า ก่อนนั้นยายมาช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ ช่วงเก้าโมงสิบโมง มื้อนี้ยายมาบ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยลองมาถ่ายเบิ่ง ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะพู้นน่ะ ค่ะ <laughs> เสียงเจี๊ยวจ๊าวกันใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ ชักชวนกันออกหากิน โฉบปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะป่าโกงกางข้างหน้านี่ล่ะจ้ะ มุมนี่ล่ะที่ยายจะต้อง มาทุกครั้งยายก็มาถ่ายคลิปทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ ความน่ารักของนกเนาะค่ะ นี่จ้ะ ป่าโกงกางก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะค่ะ นี่จ้ะ นั่นน่ะโฉบลงไปได้อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่พลาดเลยค่ะ ค่ะ มันเป็นลำน้ำสาขามาจากพู้น ปากอ่าวเนาะค่ะเนาะ อู้พู้นไกลๆพู้นยิ่งเยอะเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ แต่ยายก็ถ่ายอยู่บนสะพานเนาะค่ะเนาะ ซูมเอา ว้าว มาใกล้ๆหน้ายายก็มี นั่นน่ะ ตัวใหญ่เด้อค่ะ บ่แม่นตัวน้อยๆ โอ้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็มาเก็บคลิปมาฝากพี่ๆเนาะค่ะ น่าสิเป็นนกกระสาเนาะค่ะเนาะ นกกระสาขายาวๆเนาะค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะนู่น จ้ะ บินร่อนเต็มอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวยายขอโทษเด้อค่ะเด้อ แดดบ่ายสองบ่ายสามก็ร้อนร้อนเด้อ พู้นน่ะ ยายสิมาธุระเนาะค่ะ ยายก็สิมายืนเก็บภาพ อาจจะมุมเดิมๆเด้อค่ะเด้อ แต่คนละวันเนาะค่ะนะ นั่นจ้ะ อู้ อยู่สูงพู้นก็มีเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะจ้ะ ให้ยายสิเก็บภาพประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะ เพิ่นบินผ่านจอยายนี่ล่ะ ยายก็ซูมเอาแหน่เนาะค่ะ เพราะมันจะห่างจากยายไปไกลอยู่ เพิ่นเห็นคนเดินยืนอยู่เพิ่นก็บ่ค่อยมาใกล้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ นกหากินแสดงว่าเพิ่นหากินอยู่เบิดมื้อตัวนี้ แต่ว่าคันมายามเช้าเพิ่นสิหลายหลายเนาะค่ะ มาจักเจ็ดแปดโมงนี่หลายคักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ชาวบ้านเพิ่นก็อยู่นำคลองเนาะค่ะ เพิ่นก็ใช้เรือสัญจร ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียงกาบินผ่านหัวยายไป นี่ค่ะ เดี๋ยวจะยายจะให้ชมที่เพิ่นอยู่บนหลังคาบ้านก็มีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ <laughs> โตใหญ่มากเลยค่ะ อยู่บนหลังคาบ้าน ยายถึงบอกว่าน่าสิเป็นนกกระสาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ คอยาวๆ ขายาวๆเนี่ยค่ะ ค่ะ โฉบเฉี่ยวหากินเมื่อยแล้วก็ไปยืนอยู่บนหลังคานั่นล่ะจ้ะ นู่นน่ะค่ะ อีกฝูงค่ะ ร่อนเต็มอยู่ในคลองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากชมคลิปธรรมชาติให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ